ต่อไปนะคะพามาดูกิจกรรมส่งเสริมทางด้านการเกษตรให้กับเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ โดยจังหวัดยะลาค่ะเดินหน้าพัฒนาอาชีพการปลูกกล้วยหินพืช GI ค่ะ ขยายผลเทคโนโลยีป้องกันกำจัดโรคเหี่ยวกล้วยสู่เกษตรกรในพื้นที่ เกษตรจังหวัดยะลาเดินหน้าโครงการขยายผลเทคโนโลยีการป้องกันกำจัดโรคเหี่ยวของกล้วยหิน สู่เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหินในจังหวัดยะลา ด้วยการบูรณาการหน่วยงานราชการต่างๆ เข้าร่วมเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกร ได้ตระหนักถึงวิธีในการป้องกันกำจัดโรคกล้วยหิน โรคเหี่ยวของกล้วยหินค่ะ รวมถึงการสร้างแปลงต้นแบบขยายผล ภายใต้ทุนอุดหนุนโครงการวิจัยการเกษตร จากสำนักงานการพัฒนาวิจัยการเกษตรองค์การมหาชน หรือสวก.โดยในวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่แปลงต้นแบบในการปลูกกล้วยหินปลอดโรคของจังหวัดยะลาหมู่ที่ 7 ตำบลยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ของนายมะดาโอะฮะยีอุเซง เจ้าของแปลง ซึ่งได้ปลูกกล้วยหินจำนวน 330 กอ ผลผลิตมีคุณภาพสามารถขยายผล ถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรผู้ที่สนใจได้ทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดยะลา และจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งทางหน่วยงานเกษตรในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะก็ได้ร่วมกันจัดอบรมให้ความรู้เกษตรกรในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการป้องกันกำจัดโรคเหี่ยวกล้วยหิน ด้วยวิธีผสมผสานการผลิตขยายชีวพันธุ์ครั้งที่ 2 ขึ้น เพื่อให้เกษตรกรได้นำความรู้ไปใช้ในการจัดการดูแลแปลงกล้วยหิน ให้ได้ผลผลิตที่สูงขึ้นอย่างมีคุณภาพ ตลอดจนพัฒนาอาชีพการปลูกกล้วยหินได้อย่างแท้จริง ท่ามกลางสถานการณ์การระบาดของโรคเหี่ยวกล้วยหินสำหรับการจัดอบรมก็จะมี 3 ฐานการเรียนรู้ได้แก่ฐานการจัดการแปลงก่อนปลูก การคัดเลือกและก็การเตรียมต้นพันธุ์ในการปลูก ฐานการจัดการโรคและแมลงในแปลงกล้วยหิน การขยายสารชีวพันธุ์เพื่อใช้ในแปลงกล้วย และฐานการดูแลรักษาแปลงกล้วยหินให้มีคุณภาพ นอกจากนี้ยังมีการบรรยายเรื่องแนวทางการผลิตกล้วยหินปลอดโรคเพื่อแก้ไขปัญหาโรคเหี่ยวในกล้วยหิน ซึ่งงานนี้นะคะก็มีนายอำพล พงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เดินทางมาติดตามความก้าวหน้าและเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้ งานถ่ายทอดเทคโนโลยีการป้องกันกำจัดโรคกล้วยหินของกล้วยหิน โดยวิธีผสมผสานและการผลิตขยายชีวพันธุ์ พร้อมมอบปัจจัยการผลิตแก่ตัวแทนเกษตรกร 2 ราย พบปะชาวบ้านในพื้นที่ร่วมกับพันจ่าโทอนันต์บุญสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายอำเภอยะหา เกษตรจังหวัดยะลา ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรยะลา ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการวินิจฉัยศัตรูพืช กรมส่งเสริมการเกษตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านการอารักขาพืชจังหวัดสงขลา นอกจากนี้ก็ยังได้เยี่ยมชมการเลี้ยงกวางรวมถึงร่วมรับประทานกล้วยต้ม มันเผาแล้วก็ข้าวโพดอีกด้วยค่ะ